บ สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งของลูกค้านะครับ ส่งดินปลูกนะครับจำนวน500นะครับ525ถุง นะครับ ลูกค้ามีความต้องการคือจะให้วาง3พาเลทนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีนะครับว่า เราจะทำยังไง นะครับ เราจะเรียงขึ้นยังไงที่จะเช็คของได้ง่ายนะครับ ลูกค้ารู้จำนวนของที่มา แล้วก็เรารู้จำนวนของที่ส่ง ให้ถูกต้องตามลูกค้านะครับมาดูครับ พาเลทจะประมาณ เมตรคูณเมตรนะครับพาเลทตรงนี้นะครับ ผมจะวางขาละนะครับ ขาละ11นะครับ อันนี้4แล้วนะครับ
ไม่เอาก็ไม่
นะครับ
หลบลูกเลย
นะครับ เวลาลงนะครับ เวลาเราจัดนะครับ เราพยายามเอามือตีลงด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเรียงขึ้นไปนะครับ มันจะได้สวยนะครับ แล้วก็นะครับ เราเรียงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ขา11นะครับ อันนั้น4 8 9 10 11นะครับ เดี๋ยวมารอดูครับว่าตอนเสร็จจะเป็นรูปร่างยังไง แล้วจะมีวิธีเช็คยังไงนะครับ นี่ครับหลังจากเข้าเรียงแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ เป็น3พาเลทนะครับแล้วก็มาเช็คดูครับเช็คเมืองว่า มันสูงเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อันนี้สูง16นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อันนี้15นะครับแล้วก็ทีนี้เศษเรื่องนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ เศษทั้งเบิร์ดนี่9ถุงนะครับเอาเครื่องคิดเลขมาเลยครับ มาดาวไป นะครับใส่เครื่องคิดเลขเลยครับ16 คูณ 11นะครับเท่ากับ176นะครับ เป็น2พาเลทเป็นว่าครับกับบวกเข้าไปครับ176นะครับ จะเป็นทั้งหมด352นะครับจำไว้นะครับ352นะครับอันนี้15สั้นนะครับ15คูณ11นะครับบวก100เป็น165นะครับ เมื่อกี้352นะครับบวกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น517นะครับ แล้วก็บวกอีกเศษ9นะครับ ก็จะเป็น526ครับนี่ครับ วิธีเรียงนะครับ แล้วก็เช็คจำนวนง่ายๆนะครับเบิ่งครับ526นะครับ นะครับ การเรียงนะครับเรียงแบบนี้นะครับ แต่ว่า ตัวขานี่นะครับ อาจจะแล้วแต่สภาพพื้นที่นะครับ แต่ละหม่องของลูกค้าอยู่บ่คือกันนะครับ คลิปนี้จบไปเท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆครับครับ